ฉันพร้อมแล้วที่จะเป็นไบโอเอทานอลสำหรับผลิตเป็นแก๊สโซฮอล์เป็นคนแรก เพราะฉันคือน้ำตาลซูโครสที่มีโครงสร้างพร้อม
ใจเย็นๆหน่อยสิน้ำตาล เธอก็รู้ว่าการจะกลายเป็นไบโอเอทานอลน่ะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ฮ่าฮ่าฉันง่ายกว่าแป้งและเส้นใยเยอะ เพราะฉันพร้อมเข้าสู่กระบวนการหมัก fermentation ทันที แค่เจอกับคู่หูอย่างยีสต์สายพันธุ์ Saccharomyces cerevisiae พวกเราก็จะเต้นรำกันในถังหมักที่อุณหภูมิประมาณ 30-35 องศาเซลเซียส โดยที่ต้องคอยควบคุมค่า pH ให้เหมาะสม เพื่อให้การปาร์ตี้ 48 ชั่วโมงของพวกเราราบรื่น จนเกิดเป็นไบโอเอทานอลเลย ง่ายๆ แค่นี้เอง
ใช่สิแป้งอย่างฉันต้องถูกทำให้เป็นของเหลว liquefaction ด้วยเอนไซม์ alpha amylase ก่อน แล้วย่อย saccharification ด้วย glucoamylase เพื่อเปลี่ยนฉันให้กลายเป็นน้ำตาลกลูโครส ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้ต้องควบคุมอุณหภูมิ และ pH ให้เหมาะสม
เส้นใยอย่างฉันนะซับซ้อนที่สุด ฉันมีโครงสร้างที่แข็งแรงและเหนียวแน่น เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มกระบวนการหมักต้องมีขั้นตอน pre-treatment เพื่อแยกลิกนีนที่ทำให้โครงสร้างแข็งแรงออก ต่อด้วย hydrolysis
Hydrolysis เหรอ
ใช่ มันคือการสลายโครงสร้างของชั้น ซึ่งก็คือเซลลูโลสและเฮมิเซลลูโลสให้แตกออกจากกันด้วยเอนไซม์เซลลูเลสหรือใช้กรดเข้มข้นที่อุณหภูมิสูง เพื่อปลดปล่อยน้ำตาลโมเลกุลเล็กๆ ออกมา แล้วหลังจากนั้นฉันถึงจะเข้าสู่กระบวนการ saccharification และ fermentation เหมือนพวกเธออีกที
ได้เวลาออกไปเฉิดฉายในฐานะไบโอเอทานอลแล้ว
ยังไม่ได้หรอกดูสิ ยังมีน้ำกับสารปนเปื้อนอื่นๆ อีกเพียบ เรายังต้องเข้าสู่ขั้นตอนการกลั่น
ใช่ พวกเราจะได้สะอาดขึ้น โดยใช้หลักการที่ว่าแอลกอฮอล์มีจุดเดือดต่ำกว่าน้ำ แอลกอฮอล์จะเริ่มกลายเป็นไอที่อุณหภูมิประมาณ 78.3 องศาเซลเซียส แล้วค่อยควบแน่นกลับเป็นของเหลวผ่านการกลั่นแล้ว จากความเข้มข้นตอนหมักที่มีแอลกอฮอล์ประมาณ 10%จะมีความเข้มข้นสูงกว่า 95%เลยนะ
แล้วยังต้องต่อด้วยการเอาน้ำออก dehydration ด้วยตะแกรงโมเลกุล molecular sieve อีก
ใช่ และถ้าจะเอาพวกเราไปใช้ทำแก๊สโซฮอล์ก็ยังต้องมีการ denature ด้วยการเติมแก๊สโซไลน์หรือเมทานอลลงไปเพื่อกันพวกมนุษย์เอาเราไปดื่มด้วยนะ
พวกมนุษย์เนี่ย บางครั้งก็น่ารัก บางครั้งก็น่ากลัวนะ
แล้วมาพบกันใหม่กับ Science Engineering Fun Fun.